1นะคะ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายและรวดเร็วค่ะ สามารถเข้าถึงผู้บริโภคที่ใช้งานแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น Google Facebook Instagram TikTok และ YouTube ผ่านโฆษณาและคอนเทนต์ต่างๆ ค่ะ 2 นะคะ เพิ่มโอกาสในการสร้างยอดขาย ระบบ e-commerce และ Social Commerce ช่วยให้ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าได้ทันที พร้อมทั้งโฆษณาออนไลน์ที่สามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายได้แม่นยำค่ะ 3 นะคะ ต้นทุนต่ำกว่าการตลาดแบบดั้งเดิม การโฆษณาผ่านออนไลน์ช่วยให้วัดผลและปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้อย่างรวดเร็ว ใช้งบประมาณต่ำกว่าโฆษณาทางโทรทัศน์ หรือป้ายโฆษณาค่ะ 4 นะคะ สามารถวัดผลและวิเคราะห์ข้อมูลได้ ใช้เครื่องมือออนไลน์ เช่น Google Analytics และ Facebook Insight ค่ะ เพื่อวิเคราะห์และปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสม 5 นะคะ สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าได้ง่ายขึ้นค่ะ แบรนด์สามารถสื่อสารกับลูกค้าผ่านโซเชียลมีเดียและใช้เทคโนโลยี เช่น แชทบอทหรือ AI ในการตอบคำถามลูกค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ SEO ทำให้เว็บไซต์ติดอันดับบน Google เพื่อเพิ่มการเข้าชมค่ะ Content Marketing สร้างเนื้อหาคุณภาพ เช่น บทความ วิดีโอ หรืออินโฟกราฟิก เพื่อดึงดูดลูกค้า Social Media Marketing ใช้แพลตฟอร์มโซเชียลเพื่อการตลาดค่ะ Email Marketing ส่งอีเมลเพื่อแจ้งข่าวสารและโปรโมชั่น Influencer Marketing ใช้บุคคลที่มีอิทธิพลในการโปรโมทสินค้า สำหรับใครที่คิดว่าการเรียนการตลาดดิจิทัลอาจจะใช้เวลานานหรือไม่สะดวกนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ที่คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมของเรา มีหลักสูตรที่ยืดหยุ่น เข้าใจความต้องการของคนทำงาน หรือคนที่มีเวลาจำกัดค่ะ ทุกคนสามารถเรียนออนไลน์บนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่สะดวกหรือเลือกเรียนแบบภาคนอกเวลาราชการก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ใช้เวลาน้อยแต่ได้ผลลัพธ์ที่มากกันเลยทีเดียวนะคะ ที่นี่นะคะ จะได้เรียนรู้ทักษะการตลาดดิจิทัลที่สามารถนำไปใช้ในโลกจริงได้ทันทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำแคมเปญโฆษณาออนไลน์ การวิเคราะห์ข้อมูลจาก Google Analytics การสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ หรือการใช้ SEO ให้เว็บไซต์สามารถโดดเด่นบนโลกออนไลน์ได้ค่ะ พร้อมทั้งเรียนรู้จากอาจารย์ผู้ที่มีประสบการณ์จริง และไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาเลยนะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมของเรา มีระบบการเรียนการสอน สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความสะดวกของทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทำงานประจำมาหรือว่ามีเวลาไม่เพียงพอนะคะ ก็สามารถเติบโตและเรียนรู้ไปพร้อมกับเราได้เช่นเดียวกันค่ะ